ความจริง
โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปที่กำลังจะผ่านเข้ามานะครับ อันนี้นะครับคือเดี๋ยวบาสเดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องให้มันไม่เห็นหน้านะครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาต
ดูในหน้าจอสิ
ไม่ท่านี้ติดแน่ ติดแน่ เราจะไม่ยุ่ง
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะไปร้องข้างนอกนะ
เจอ
<coughs> คือตอนนี้นะครับ ผมเคลียร์งานเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน ผมเคลียร์งานเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังจะออกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวออกข้างนอกกันดีกว่า
เดี๋ยวให้กูอัดเสร็จให้กูอัดประมาณสักจนจบไม่ได้เลย
เท่าไหร่
เหลืออีก2 EP เพื่อน
แล้วแต่คลิปนี้รวดเดียวจบเลย เดี๋ยวเราไปข้างนอกเดี๋ยว
โอเค โอ้ไม่เอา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 
จะถ่ายข้างนอก
เดี๋ยวเราค่อยกลับพร้อมกันเพื่อน
ไม่หมายถึงนั่งรอ
ไม่นั่งอยู่เป็นเพื่อนกูอย่างนี้แหละ
โอเคนะครับ ตอนนั้น ก็นะครับก็ขอบคุณ
มาต่อกัน EP 3แล้วก็เสร็จเนี่ยเราก็เปิดกันรัวๆกัน
เจ้าของร้านนะครับ ที่ให้เรามา cast เกมนะครับ ถึงแม้มันจะเสียงดังนิดนึง
เฮ้ย ตะเราได้คาตานะว่ะ เราได้คาตานะว่ะ สุดยอดไปเลยไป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 ฮะ
สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากให้ผมกลับมา cast เกม Roblox อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมกันมากนะครับ ที่ติดตามกัน เดี๋ยวจะติดตามกลับแล้วกัน เพราะว่าผมก็
ตาย
มีสนับสนุนอยู่นะครับ
ตายไปซะ ตายไปตายตายไปโง่โง่ตาย
ส่วนคอมนะครับ จะเป็นคอมที่แบบ epic นะครับ มันมีแสงไฟ
เอาอู้อู้อู้ ตา
ซึ่งผมเคยรีวิวที่แล้วฮะ
ตา แขนขาดอีกแล้วอ่ะ
บั๊กนะครับ ตอนนี้เริ่มบั๊กแล้วนะฮะ
แขนขาดแขนขาดของดีๆหายไปหมดเลยคราวนี้ คือแค่แขนขาดนี่มันจะเป็นจะตายอ่ะ ชิบหายเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังเหลือตรงนี้อยู่
โดยรวมของคอมพิวเตอร์นะครับ
เนี่ย
ก็ถือว่าดีนะ ปิดเครื่องอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน
เปิด
โอเคครับ ทำการปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ ผมถอดหน้ากากดีกว่านะครับเดี๋ยวเราใส่ข้างนอก
ตัวเหี้ยอะไร ละมันคือตัวเหี้ยอะไร คือตัวเหี้ยอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอู้อุ้ยไฟ
คือประมาณคลิป2 นาทีนี้คงไม่ได้ตังค์นะครับ แต่ว่ามันเป็นการถ่ายเฉยๆถ่ายให้ทุกคนดูว่าผมเสร็จงานแล้วนะครับ
E E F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 
ก็ฝากติดตาม
ไวโอลีนมาทำมะเขืออะไรได้
ทุกคนผมมีอะไรจะบอก ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้แม่งมีตุ่มขึ้นมา
เป็นโรคผื่นเป็นโรคเอดส์
ห้อง คลิปนี้ไม่ได้สร้างสรรค์เพื่อเด็กนะครับผม
เนี่ย
คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไป ลงได้ทุกเพศทุกวัย
เกมขยะว่ะเพื่อนดูการแอนิเมชันการเดินสิ นิวิชั่นการเดิน
ผมมีที่จับนะครับผม
เนี่ยเกลียดไอ้ตัวหมัดไฟมากเลย
ก็ ผมจะบอกตั้งแต่คลิปนี้เลยนะครับว่า
No okay
ตอนนี้ผมทำกล้องของเพื่อนหายนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาที่บ้าน
I am Batman
เนี่ยกล้องของ The Bus TH นะผมที่กำลังแคสเกมนี้อยู่
อุ้ย อ้าวตายได้ไงเนี่ย กูเพิ่งไป I am Batman เขาเมื่อกี้
ไม่รู้
โอ้โหชิบหายเลย
แขนหาย
เขียนไม่เมื่อกี้หายทั้งตัวเลยเพื่อน
หายทั้งตัวเลย
ปึ๊บ ไม่
ตอนนี้นะครับคลิปจะประมาณผ่าน3เป็นนาทีนะครับ
เฮ้ยได้ยา
ผมจะ รีบให้ไวเลยนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขนมที่ผมยังกินไม่หมดนะ ตรงเนี้ย
เฮ้ยน้องกินได้
อุ้ยเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยสุดจะน่ารัก
เฮ้ยน้องน่ารัก เดี๋ยวเล่นด้วย
เอาไว้เล่นทีหลัง
เฮ้ยตา จังหวะนี้ก็ผมจะเรากำลังจะบวกเขาโอ้โหเขาวิ่งนี้อื่นมากเลย
โอเคนะครับ หูฟังแบบนี้ก็ดีนะครับ บอกเลย
เนี่ยสุดยอดไปเลย
คือไมค์ตรงเนี้ยเขาดีมากนะครับ เขาจัดอะไรที่ ยอดเยี่ยมนะ
อยากจะเอาตรงนี้ออกได้มากเลยเนี่ย อยากเอาตรงนี้ออกได้มากเลย
อันไหน
เนี่ยตรงจุดไอ้ตรงปีกอยู่ตรงเนี้ย ข้างลงเนี่ยไม่เห็นเลือดตัวเอง
มันย้ายไม่ได้หรอก หูฟังก็มีสีสันนะครับ
ไม่เซอร์
ส่วนสำหรับสปอนเซอร์คอมนะครับ หรือว่าคอมดีๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยน้ำกินไม่ได้
ก็ ติดต่อได้นะครับที่ 06513874 9 นะครับผมสามารถติดต่อได้
แต่ฝายังใช้ได้อยู่ ตอนนี้เขาน่าจะกินอยู่
นะครับ ผมเก็บไว้ที่เดิม
กิน เอายายังรีโหลดไม่เสร็จ
ผมนะครับ ตอนนี้ใส่ชุดสีม่วงนะครับผม ชุดสีม่วง ส่วนเครื่องคอมก็ดี แล้วก็สเปคก็ดี แล้วก็
กินได้
ไลฟ์เกมหรือ
แล้ว
cast เกมได้ปกตินะครับผม จะลืมไปว่าผมเคยถามพี่เขาว่าคอมนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องได้ถามแน่นอน
วิธีโคตรโกงเลย
แต่ไว้ให้พี่เข้ามาก่อนแล้วกัน
อยากได้ยาอีกสักขวด
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ต้องนั่งรอให้
อัดเกมเสร็จ
เจ้าของช่องอัดเกมเสร็จ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างนอกครับผม โอเคครับ ก็นะครับ เพื่อนเราก็ทำคลิปอยู่นะครับ คงจะอีกนานนะครับ ก็ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะครับ คือผมเอาวางไว้นั่น แล้วผมก็จะตัดไปหน้าร้านนะครับ แต่เพื่อนมันบอกว่า เอ้ย กูจริงต้องยิงกด กูต้องยิงกด โอเค
อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ นั่นคือเสร็จแล้ว แต่บางอันมันยังไม่เสร็จไง
แล้ว EP 1ยังไม่เสร็จเลย
EP 1ยังไม่เสร็จเหรอ งั้นมันจะไปยากอะไรล่ะ ดูนะครับเข้ามันมากครับจะทำมาต่ออีก EP หนึ่งซึ่ง
เฮ้มาทำต่ออีกแล้วเอง
นะครับคงจะชอบมากครับแบบนี้นะครับก็
ว้าว ชอบมากสิกูได้เกมแข่งคน
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับพบกับผมใหม่กับรายการพรุ่งนี้ก็สอบใช่แล้วกูก็มีกล้องโอโป ใช่แล้วกูไปลองเอาไว้ที่ไหนด้วยตอนที่กูจะสอบกูมันเสือกไม่มีแล้วผมก็จะไปบอกแม่ให้รีบทำหน้ากากวันนี้ทุกคน ถ้าไม่รีบทำนะพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปนี่นะเอ้ย พรุ่งนี้ผมไม่ได้ไอ้นั่นแน่นอน
Q E P อะไรก็ใช้ไม่ได้โอเค
ผมจะรีบซักอะไรให้มันเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนบรรยากาศข้างนอกผมจะถ่ายแค่บรรยากาศด้านนอกนะแต่ด้านในผมจะไม่ถ่ายให้ทุกท่านดูเพราะว่าการเข้าสอบเขาผมกลัวว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปนะครับประมาณนั้น
โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็จอติดตาม
เฮ้ยตะเรา ได้ของโหดอีกแล้ว
ฝากอะไรนะฝากอะไรหน่อยไหม
นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ดูดิ ก่อนจะพูดก็ยังหัวเราะ
<laughs>
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้ารอติดตามชมพวกเราสองคนจะไปที่ไหนหรือจะเล่นเกมอะไร แต่แน่ๆถ้า Roblox ไม่ถึงก็ไม่ได้เล่นแต่ไอเนี่ย cast Roblox
โอ้ โห ดู
เพื่อนน้องๆทุกคนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ cast Roblox แล้วผมจะ cast Minecraft แทน โอเค แล้วก็เกมอื่นๆแล้วก็มีแล้วก็ challenge อื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากนั้นเพราะว่าผมทำหลายอย่างเพื่อให้สปอนเซอร์เข้ามา
สุดตะแบบนี้มันช่างสุดยอดเหลือเกิน
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วกันเพราะว่ามันจะ นานแล้วก็
มันจะนานเพราะกู
เพราะว่าพรุ่งนี้กูจะสอบไงเพื่อน โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราต้องการเรียกคอนเทนต์